ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับคำภูคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้คำภูพาเลาะกะสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับนารถเนาะค่ะ ได้ยินว่านารถนี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะ เพิ่นสิได้ตัวดีตัวเด็ดตัวใดเอาไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ เฮากับ เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮากับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนารถ พร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้ารถสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องโรด
สวัสดีค่ะ น้ารถค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้พาท่านผู้ชมเดินทางมาติดตามตัวเลขติดตามแนวทาง กับน้ารถเนาะค่ะเนาะได้ยินว่าเพิ่นฝันเด้ค่ะท่านผู้ชม กะ น้ารถฝันก็มาติดตามคือเก่าล่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะว่าแต่มีความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขอยู่หม้องใดค่ะ ได้ยินว่าฝันฝันว่าจั่งใดน้อน้ารถ
อ๋อ ที่แรกนั่นก็ก่อนสิฝันเนาะค่ะเนาะก็ไป สอนฮวก สอนฮวกอยู่หนองสา หนองสานั่นเขาบอกว่าฮวกหลายหลาย ในบ้านกับเขาพากันว่าอุ้ยฮวกอยู่หม้องหันหม้องนี้หลายเนาะค่ะเนาะ บ้านนี้ฮวกไผก็อยากเนาะค่ะ มันเป็นอาหารอีสานเนาะ
ค่ะ เป็นอาหารรสเลิศเลยล่ะเนาะน้ารถเนาะ
ไป เอ่ออาหาร แซ่บอย่างหนึ่งข่องอีสานเอ่อของหายากฮวกหลายเขาว่าผู้ใดไปสอนมาก็ได้ผู้ละครึ่งคุมีแต่ตัวใหญ่ๆฮวกกบ
แม นของหายากเนาะค่ะ อื
บัดทีนี้
ม
ก็คิดอยากคิดอยากนำหมู่ซะแล้วบัดนี้ก็เลย ไปสอนนำเขาไปสอนนำหมู่
ค่ะ
ก็ชวนหมู่ไปสอนสอนฮวก บัดนี้ตัวนี้เรื่องจริงเด้ค่ะก่อนสิฝันตัวนี้ไปสอนฮวกก่อน
อืม
ค่ะ
บ่แม่นฝันเนาะตัวนี้เนาะ
บัดนี้ ค่ะตัวนี้บ่แม่นฝันก็เลยไปสอน บัดนี้ น้องสานั่นก็มีเด็กน้อยนั่นไปตกน้ำตกน้ำตายดอกค่ะตกน้ำจมน้ำตายไปเล่นน้ำแล้วจมน้ำตาย
อืม ค่ะ
บัดทีนี้อันแต่ว่ามันก็ดนแล้วนะรถก็บ่ได้คิดอีหยังก็มันก็เศร้าย้านนะเพราะว่ามันดนแล้วนะค่ะ
อืมมันเหยไปแล้วเนาะมันจนหลงจนลืมแล้ว
มันค่ะมันเหยไปแล้ว ค่ะจนหลงจนลืมไปแล้ว
ค่ะ
ก็คือสิเพิ่นก็คิดว่าคันแม่นอันนี้ก็ไปเกิดไปหยังอะล่ะ
อืม
บัดนี้นะรถก็เลยไปสอนลงไปสอนนั่นฮวกก็หลายอีเด้ค่ะเป็นหมู่เป็นแพอยู่มีตัวใหญ่ๆ ไปสอนก็เอาแยงไปสอนกับหมู่จับผู้ละสน บัดนี้ นะรถก็เลยลงไป น้ำกับเพียงเพียงแอวนี่ล่ะ เห็นฮวกหลายหลายบัดนี้ก็สนสนก็ได้ฮวกอีหลีค่ะได้ฮวกก็ได้หลายเติบแล้วล่ะบัดนี้ สอนไปสอนมาจักมีอิหยังคือจั่งดึงขานี่ล่ะค่ะ
อืม
มีอิหยังดึงอยู่ขา ก็คิดว่าเป็นของขาคือคือมีอิหยังอยู่ใต้น้ำนี่ล่ะ ก็ว่าอิหยังน้อคือสอนไปสอนมาก็นึกว่าแต่แห้งแห้งเบิดบ่ก็ก็คิดว่านะค่ะ
ค่ะ
สอนไปสอนมาเมื่อยแห้งมันมันเบิดบ่
คือขี้ตมดูดนี่บ่คะน้ารถ
ค่ะคือจั่งขี้ตมดูดนี่ล่ะค่ะทำนองนั้นล่ะ
อืม
บาดนี้ ก็เลยบอกกับหมู่ เจ้าเป็นคือข้อยบ่ อันเจ้าเป็นคือข้อยบ่อันขาอันคือจั่งขี้ตมดูดข้อยสิบ่ขาข้อยสิบ่ไปได้ใดอันบอกกับหมู่จับแยงคนละสนนะคะ
ค่ะ
กูก็บ่เป็นหยังเดะล่ะหมู่ผัดว่าเอ้า
ค่ะ
ข้อยเป็นอิหยังน้อขาข้อยคือจั่งขี้ตมอันดูดนี่ละก็เลยว่า บาดนี้ก็สอนไป ก็สอนไปอีกก็บ่เป็นหยังบัดเว้าแล้วก็บ่เป็นหยังค่ะก็ก็สอนไปได้โล่งอยู่ บ่คราวก็เป็นอีก บาดก็เลยว่า ถ้าสอนอีกบาดนี่แล้วเฮาเมื่อน้อมันก็ได้หลายแหน่แล้วละก็เลยว่านะก็บ่ได้คิดหยังนะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ ก็พากันสอนไปสอนมาก็ได้ได้ฮวกก็พากันชวนกันเมื่อ ก็ได้ฮวกมาเฮ็ดกิน เอามาออมมาอันนี้กิน
มาออมมาอูกิน
ค่ะมาออมมาอูใส่ใบบักพริกกินแซ่บนอนยามคืนมันกินแซ่บเนาะ
อืม
<laughs> ได้
ค่ะ
ได้กินข้าวอิ่มกินข้าวแซ่บก็นอนหลับฝันดีตัวยามคืนมา
ค่ะ
บาดนี้ นอนยามคืนฝันฝัน ฝันว่า เสียฝันว่าได้ยินเสียงได้ยิน คลับคล้ายคลับคลาค่ะเสียงคือจั่งเสียงเด็กน้อยไห้
โอ้
ไห้ไห้งืกงืกงืกอยู่
ค่ะ
เอ๊ะก็เลยว่า เด็กน้อยเสียงเด็กน้อยไห้อยู่ไสน้อก็เลยว่า เสียงเด็กน้อยนี่ไห้งืกงืก
ค่ะ
บาดนี้ ก็เลยอัน ก็เลยออกมาส่องเบิ่ง ไห้อยู่เรือนเด้ค่ะ
ในความฝันบ่ออกมา
อืม
ในความฝันน่ะก็เลยออกมาส่องเบิ่งเด็กน้อยอยู่ไสมาไห้
ส่อง
คืออัน บ่มีพ่อมีแม่มานำก็เลยเปิดประตูมาเห็นนั่งไห้อยู่นั่งไห้อยู่ห้น้าบ้าน
โอ
บาดนี้อ้าวอีหลามาจั่งใดล่ะ อีหลาไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้มานั่งไห้อยู่นี้ก็เลยว่า
ค่ะ
บาดนี้ นั่งก้มไห้อยู่นะคะบัดเพิ่นเงยหน้าขึ้นหน้าเพิ่นแหลเบิด
ว้าย
ก็เลยตกใจเอ้าอีหลาหน้าเป็นหยังคือแหลเบิดก็เลยว่าหน้าหน้าอีหลาเป็นหยัง
ค่ะ
ก็หนูตกน้ำอยู่หม้องสาหม้องไปสอนหม้องเว้นนี่ เพิ่นก็เลยว่า
อืม โอ
บ่แม่นว่า
๊ย ขนลุกเลยค่ะ
ค่ะอุ้ยก็ยังว่า ตื่นมาแก่ยามเช้าก็ยังขนลุก
อุ๊ยค่ะ
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นก็เลยว่าอัน หนูก็อัน อยู่หม้องนั้นเด้หม้องพากันไปสอนนั่นเด้เพิ่นว่าจั่งซี้
เพิ่นว่า
ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นนำมา
อุ๊ย
บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นนำมา
ค่ะ
เพิ่นนั่นว่าเพิ่นอยากกินขนมบ่มีไผทำบุญทำหยังให้เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นบอกจั่งซี้บัดนี้ เอ้าแม่นบ่ก็เลยว่าอั่นที่ว่าอันขานั่นสอนบ่ไปนี่หนูนี่ล่ะเป็นคนดึงเพิ่นว่าเพิ่นบอก
โอ้ บอกเป็นตัวอย่างเนาะ
ดึงขาน้ารถไว้เลย
ค่ะดึงขาไว้ที่แรกกันคือคือตอนนั้นตอนที่บ่ทันฝันนั้นเราก็นึกว่าแต่เมื่อยแล้ว
ค่ะ
ขาอ่อน
ขาอ่อนจั่งซี้นะค่ะแท้ๆ
อืม บัดแท้ๆบ่แม่น
ค่ะบัดแท้ๆบ่แม่น
อืม ค่ะ
เพิ่นเป็นคนดึงไว้เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกินขนมเพิ่นว่าบัดเอ้าคันอยากขนมแล้วเราก็มักเลขเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็คนมักเลข
<laughs> ค่ะ
แต่อยากกินขนมก็บอกเลขติถ้าถูกสิได้ทำบุญทำหยังให้นะรถก็เลยว่า
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นก็เลยบอกเลขบาดนี้ซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าสามตัวนั่นหกเจ็ดเก้าเพิ่นว่า
หกเจ็ดเก้าบ่ค่ะ
ค่ะหกเจ็ดเก้าเพิ่นว่า
ค่ะ
บาดนี้อันกับอันสี่หกสามเพิ่นว่าเพิ่นบอก
สี่หกสาม
ค่ะสี่หกสาม
หกเจ็ดเก้าสี่หกสาม
ค่ะ ค่ะ
เด็กน้อยนี่หน้าเหล่มาเลย
ที่แรกนั้นเพิ่นก้มลงแล้วเราบ่เห็นเพิ่นก้มหน้าให้อยู่บาดนี้เงยขึ้นหน้าแลเบิด
เป็นตาย่านบ่
แลเพียงคอขึ้นมาหาหัวนี่ค่ะเป็นตาย้านให้อยู่เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นก็บอกอยู่ดอกว่าเพิ่นเพิ่นหนาวเพิ่นเสื้อผ้าใส่ก็บ่มีเพิ่นว่าหรือหรือว่าคนตกน้ำอาจสิหนาวสิหยังเราก็บ่รู้นะคะเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะ
บาดนี้ก็เลยบอกเลขน้ารถเลย
ค่ะเพิ่นก็เลยบอกเลข
เป็นเด็กน้อยผู้หญิงเนาะน้ารถเนาะ
ค่ะเป็นเด็กน้อยผู้หญิง
ถ้า ถ้าให้เปรียบอายุนี่ประมาณจักปีคะน้ารถ
เด็กน้อยแม่นบ่คะ
ค่ะ
ประมาณแปดแปดปีแปดปีเนี่ยนะคะ
ประมาณแปดปีเนาะ
แปดปี
อายุประมาณเจ็ดแปดปีนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ เออเจ็ดแปดปีเนี่ยค่ะประมาณนี้ล่ะเจ็ดแปดปีนี่ค่ะเพราะว่าเด็กน้อยส่ำนี่เพิ่นกำลังมักไปเล่นน้ำนะค่ะ
ค่ะ โอ้ยเนาะ บาดนี้ก็จั่งใดต่อน้ารถ บอกเลขแล้วเพิ่นก็ไปจั่งใดต่อบาด
บอกเลขแล้วบัดนี้พอน้ารถคุยกับเพิ่นแล้วว่าถ้าน้ารถถูกถ้าน้ารถถูกบัดนี้น้ารถก็สิทำบุญไปให้
อื
เพิ่นก็เลย
ม
สิใส่บาตรหยาดน้ำไปให้เพิ่นบ่
ยิ้ม ค่ะก็เลยบอกว่าสิใส่บาตรหยาดน้ำไปให้น้ารถว่า
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยยิ้มบัดนี้ยิ้มหน้าเพิ่นเปลี่ยนเด้บัดตานี้
น่าเปลี่ยนเป็นสีสีใหม่
หน้า ค่ะหน้าเปลี่ยนเป็นสีใหม่บัดนี้
โอ
หน้าก็คือปกติคือเฮานี่ล่ะบัดนี้
้ เป็นสีคือสีคนนี่บ่
ค่ะเป็นสีคือสีคนบัดนี้เว้าแล้วเพิ่นก็อั่นหันหลังหนี ย่างไปเลยบัดนี้
อืมย่างไปเลยหันหลังย่างไวๆไปเลย
เออย่างไวไวไปเลย
อืมค่ะ
เพิ่นก็หันมาแนมอีกอย่าลืมเด้อเพิ่นว่า
โอ
โอ้
เพิ่นหัน
้
มาย้ำอีกแม่นบ่คะ
เออหันมาย้ำอีกอย่าลืมเด้อ้เพิ่นว่า
โอ ค่ะค่ะโอ้ยค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของนรดเนาะค่ะเนาะไปสอนฮวก
ค่ะไปสอนฮวก
ไปสอนฮวกนี่ไปสอนอีหลีเลยล่ะเหตุการณ์จริง
ค่ะ ค่ะเหตุการณ์จริงไปสอนอีหลี
แต่ว่าพอหลังจากลบมาแล้วมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากออมฮวกกินแบบแซ่บนอนหลับ
ค่ะ
ฝันว่าผีเด็กน้อยนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมมาบอกเลขเด็กน้อยตกน้ำตายอยู่สาหันเนาะนรดเนาะ
ค่ะค่ะเด็กน้อยตาย
แต่ว่านรดนรดนี่ก็ฮู้บ่ว่าในสาแห่งนั้นนั่นเคยมีเด็กน้อยตกน้ำตาย
รู้อยู่ค่ะรู้อยู่แต่ว่ามันโดนแล้วนะรถก็คิดว่าเพิ่นสิไปเกิดแล้ว
โอ้มันโดนแล้ว โอ้
ค่ะเพราะว่ามันโดนแล้วนะรถก็มันจาง
ค่ะค่ะ อืมมันเหยไปแล้วเนาะเราก็บ่คิดย้านแล้วก็เลยไป
มันจางมันเหยไปล่ะ ค่ะแม่นค่ะแม่น
แต่ว่าก็ฮวกหลายหลาย
โอ๊ยฮวกหลายคือเขาว่าอีหลีค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ค่ะโอ้ค่ะท่านผู้ชมก็จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานๆกับตัวเลขของนรดเนาะค่ะเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนรดหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางแล้วก็ตัวเลขเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะนรดขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้ารถค่ะ
คลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของนารถเนาะค่ะ นารถนี่ตอนกลางเว้นเพิ่นกลับไปสอนหวกเนาะค่ะ ไปสอนหวกอยู่สะสะหน่วยนั่นกะนิดหน่อยตกน้ำตายเนาะค่ะท่านผู้ชม ตกน้ำตาย เพิ่นก็สอนไปสอนมาขาเพิ่นกะคือจังมีเด็กน้อยมาดึงไว้นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม คือจังเด็กน้อยดึงขาเพิ่นไว้ย่างกะบ่ออกค่ะ ตัวนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ บัดตกแลงมาเพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นก็นอนค่ะ เพิ่นก็ได้ฝันว่า เด็กน้อยมานั่งไห้อยู่หน้าบ้านเพิ่นเนาะค่ะ ตอนกลางคืนมานั่งไห้อยู่หน้าบ้านเพิ่นก้มหน้า นารถได้ยินเสียงเด็กน้อยไห้กะออกมาเบิ่งเนาะค่ะ ตอนกลางคืนกะออกมาซองเบิ่งเพิ่นฝัน ฝันว่าได้ออกมาซองเบิ่งค่ะ เด็กน้อยเงยหน้าขึ้นหน้าดำค่ะ หน้าดำเบิดค่ะท่านผู้ชม กะนารถก็เลยว่า หน้าเป็นหยังคือดำ เด็กน้อยก็ตอบว่า หน้า ดำย้อนเพิ่นเพิ่นตายไปแล้วเนาะค่ะ เพิ่นตกน้ำตายค่ะ เพิ่นตกน้ำตาย เพิ่นมาขอส่วนบุญกับนรดเนาะค่ะ นรดว่าคัดอยากได้ส่วนบุญกะบอกเลขเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นบอกนรดกะหกเจ็ดเก้าค่ะ สี่หกสามค่ะ สิบหกกันยาสองห้าหกหกค่ะ กะให้ท่านผู้ชมโชคๆมันๆนำลำด้วยน้ำกันเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้คำพูพาเลาะนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้คำพูพาเลาะขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ